สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ วันนี้พบกับครูสาวอีกครั้งหนึ่งในวิชาภาษาไทยชั้นป สาม วันนี้เรามาทบทวนเรื่องมาตราตัวสะกดในภาษาไทยนะคะ มาตราตัวสะกดคืออะไรยังจำได้ไหมคะ มาตราตัวสะกดก็คือพยัญชนะที่อยู่ท้ายพยางค์หรือว่าคำ มีทั้งหมด แปด มาตรา แปด มาตรามีอะไรบ้าง มาตราที่หนึ่ง แป๊บนึงค่ะ มาตราที่หนึ่ง แม่กก สอง แม่กง สาม แม่กบ สี่ แม่กด ห้า แม่ก้ม หก แม่ก้น เจ็ด แม่เกย และสุดท้าย แต่ไม่ท้ายสุด แม่เกิวนั่นเองนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งมาตรานะคะ ที่เรายังไม่ได้เอ่ยถึง นั่นก็คือแม่กอกา แม่กอกามีลักษณะเป็นอย่างไรคะ จำได้ไหมเอ่ย แม่กอกาก็คือคำที่มีพยัญชนะต้น แล้วก็เขียนต่อด้วยสระนะคะ อาจจะเป็นเสียงสั้นหรือเสียงยาวก็แล้วแต่ แต่ที่สำคัญเลยแม่กอกาจะไม่มีตัวสะกด จำไว้ดีๆนะคะ แม่กอกาคือคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ อ่า มาดูตัวอย่างคำในแม่กอกากัน คำแรกคำว่าสะดือ นักเรียนอ่านไปพร้อมๆกับครูนะคะ คำแรกคำว่าสะดือ สอง เกะกะ สาม เลอะเทอะ สี่ น้ำเปล่า ห้า โซเซ หก กระเป๋า เจ็ด เชื่อถือ แปด เกาเหลา เก้า เมาเหล้า สิบ น้ำใจ สิบเอ็ด มือถือ สิบสอง ภูเขา สิบสาม ประชา ทั้งหมดนี้คือคำที่อยู่ในแม่กอกานะคะ ต่อไปค่ะ ภาระงานที่นักเรียนต้องทำนะคะ หลังจากเรียนไป สองนาทีครึ่ง อ่ะ ให้นักเรียนหยิบสมุดนะคะ ภาษาไทยขึ้นมา ลงวันที่ให้เรียบร้อย แล้วก็ ทำวันไหนลงวันนั้นนะคะ สมมุตินักเรียนดูคลิปแล้วก็ทำเลยในวันนี้ นักเรียนก็ลงวันที่วันนี้ สำหรับคนที่ดูคลิปพรุ่งนี้ ทำพรุ่งนี้ก็เขียนวันที่พรุ่งนี้ ทำวันไหนลงวันนั้น ภาระงานชิ้นที่หนึ่ง ให้นักเรียนเขียนคำที่อยู่ในแม่กอกานะคะ ลงในสมุดวิชาภาษาไทยจำนวน สิบ คำ สิบ คำไม่ซ้ำกับตัวอย่างที่ครูยกไว้เมื่อกี้นะคะ อ่า กดพอสวิดีโอไว้ กดหยุดวิดีโอไว้ แล้วก็เริ่มทำ สิบ คำนี้เลยค่ะ มาต่อกันที่แม่กงค่ะ แม่กงเนี่ยก็คือคำที่สะกดด้วยงองู งองูตัวเดียวเท่านั้น เมื่อไหร่เป็นงองูนั่นคือแม่กง แม่กงเท่านั้นค่ะ งองู ตัวอย่างคำที่ครูเอามานะคะ คำแรก เตียง เสียงเพลง ลิง แข็งแรง โพงพาง อ่าง กางเกง เรืองแสง เป็นไงคะ อ่านยากไหมคะ ไม่ยากเลย ภาระงานที่สองค่ะ เมื่อกี้แม่กอกาสิบคำ ภาระงานที่สองเป็นเขียนคำที่อยู่ในแม่กง เมื่อกี้คุณครูบอกแล้วว่าแม่กงคือคำที่สะกดด้วยตัวงองูเท่านั้น เขียนลงในสมุดวิชาภาษาไทยเหมือนเดิมค่ะ หน้าถัดไปเลยนะคะ เปิดสมุดหน้าถัดไป จำนวนสิบคำ เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดลงวันที่ให้เรียบร้อย และคำสิบคำนี้ไม่ซ้ำกับตัวอย่างข้างหน้านะคะ กดหยุดวิดีโอไว้ก่อนเลย แล้วก็ทำนะคะ เสร็จแล้วดูต่อ แม่กมค่ะ คือคำที่สะกดด้วยมอม้า มอม้าตัวเดียวเช่นกันค่ะ ตรงแม่เลยค่ะ เขาเรียกว่าคำที่สะกดด้วย สะกดตรงมาตรานะคะ แม่กมก็คือสะกดด้วยมอม้า คำแรกค่ะ อ่านพร้อมกัน แก้ม ชาม เตรียมพร้อม ชมรม เสียม ตูมตาม ก้ม สามเหลี่ยม มอมแมม ฝึกอ่านนะคะ ใครยังอ่านไม่ได้ อ่านได้แล้วไปต่อค่ะ ภาระงานต่อไปของนักเรียน เขียนแม่กมสิบคำเหมือนเดิมค่ะ ถ้าทำวันเดียวกันกับอันแรก ชิ้นงานชิ้นแรกวันที่ไม่ต้องลงนะคะ แต่เขียนเต็มบรรทัดเหมือนเดิม นึกค้นคำสิบคำในแม่กมมาให้มากที่สุดนะคะ ไม่ซ้ำกับตัวอย่างข้างหน้า ไปต่อค่ะ แม่เกย แม่เกยจำไว้เลยว่าสะกดด้วยตัวยอยักษ์ ยอยักษ์ตัวเดียวเท่านั้น ตัวอย่างคำค่ะ ยาย เคย ดอยปุย ป่วย สายสร้อย หอยลาย อุ้ยอ้าย นายร้อย เห็นไหมคะ นี่คือคำที่สะกดด้วยตัวยอยักษ์ เหมือนเดิมค่ะ นึกคำให้ได้สิบคำค่ะที่อยู่ในแม่เกย เขียนลงในสมุดวิชาภาษาไทย ด้วยลายมือที่สวยงาม มีคะแนนลายมือด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ แม่เกิล พูดกับตัวเองเลยค่ะ แม่เกิล หันไปพูดกับคนที่อยู่ข้างๆ แม่เกิล อ่า แม่เกิลก็คือคำที่สะกดด้วยตัววอแหวนนะคะ คำแรกค่ะ มาอ่านอีก สิว แมว ข้าวคราว เกี่ยวข้าว แวววาว บ่าวสาว เคียว นี่คือตัวอย่างคำที่สะกดด้วยวอแหวน นักเรียนสังเกตคำว่าแวววาวนิดนึงค่ะ วอแหวนเยอะมาก เราจะรู้ได้ไงว่าคำไหนคือ ตัวไหนคือตัวสะกด ตัวสะกดคือตัวที่อยู่ตรงไหนคะ อยู่ด้านหลังคำหรือพยางค์ คำนี้แวววาว คำนี้มีกี่พยางค์เอ่ย สองพยางค์ กี่คำคะ หนึ่งคำ สองพยางค์ ตัวสุดท้าย ตัวที่อยู่ข้างท้ายเลยของแต่ละพยางค์ วอแหวน เห็นไหมคะ วอแหวน นี่คือตัวสะกด ต่อไปค่ะ เจอกับภาระงานอีกแล้ว ให้นักเรียนเขียนคำที่อยู่ในแม่เกิลนะคะ จำนวน สิบ คำเหมือนเดิม หากทำวันเดียวกันกับ สี่ ชิ้นก่อนหน้า ไม่ต้องลงวันที่ เขียนด้วยลายมือบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ อย่าลืมว่าเรามีคะแนนลายมือให้ด้วย เหมือนเดิมค่ะ ไม่ซ้ำกับตัวอย่างข้างหน้านะคะ อ่ะ คราวนี้พอทำภาระงานสิบชิ้นต่อไป ทบทวนด้วยแบบฝึกค่ะ ครูมีแบบฝึกมาให้นะคะ สิบ ข้อ เลือกคำที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง อ่านในกรอบสี สีเหลืองพร้อมๆกันนะคะ เรียน ร้อย สอย สอง เลื่อน เลื่อย ร้าย ร้าน แดน มอมแมม เห็น เห็ด เรียง ร้อน ตุ่ม ตุน นก ตก มูมมาม แดง ตุนกับนกตรงนี้แยกนะคะ คนละคำกันนะคะ ตัวอย่างค่ะ ข้อที่หนึ่ง ครูมีข้อความมาให้ คนที่อยู่ คนอยู่รวมกันเป็น เป็นอะไรคะ อากาศก็เลยยิ่งกันใหญ่ อ่า มันน่าจะเป็นคำว่าอะไรเอ่ย อากาศนี่มันต้องร้อนหรือไม่ก็เย็นนะคะ มีคำว่าร้อนไหมคะ คำว่าเย็นมีไหมคะ อ่า มีคำว่าร้อน ตรงนี้เราเติมเลยค่ะ ร้อน อ่า นักเรียนเขียนลงในสมุดนะคะ ส่วนข้างหน้าคนอยู่รวมกันเป็นอะไร อืม น่าจะร้อยนะคะ ก็คืออยู่กันเยอะ อยู่กันเป็นร้อย อากาศก็เลยร้อน อ่า นี่ตัวอย่าง วิธีทำเวลานักเรียนทำนะคะ อันนี้ทำต่อจาก ห้า ห้า ห้าข้อข้างหน้า ห้าอย่างข้างหน้า เขียนนะคะ ทบทวนด้วยแบบฝึก แล้วก็เขียนคำชี้แจงค่ะ เลือกคำที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง จากนั้นลอกคำในกรอบสี่เหลี่ยมลงไปนะคะ แล้วก็ทำเลยค่ะ หนึ่งถึงสิบ หนึ่งถึงสิบ ข้อนี้ทำเลยนะคะ สิบ คะแนน ทำเสร็จเหมือนเดิมค่ะ ถ่ายรูปส่งมา ฝากถึงนักเรียนนะคะ ตอนนี้หลายคนยังมีงานค้างอยู่ นักเรียนพยายามเคลียร์นะคะ ถ้าหนูไม่ทำเรื่อยๆ ต่อไปมันก็จะสะสมไปจนกลายเป็นดินพอกหางหมู งานมันก็จะยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆ ที่สำคัญเราไม่รู้เลยว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร อาจจะต้องเรียนอยู่แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ มันจะหมดจากโรคร้ายตอนไหนเราไม่สามารถรู้ได้เลย เพราะฉะนั้นพยายามนะคะ ทำงานเราอยู่บ้านแบ่งเวลาให้ได้ค่ะ ครูก็พยายาม อ่า เข้าใจนะคะ เข้าใจ อ่ะ สำหรับวันนี้ครูก็มีเท่านี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ อ่านทบทวน แล้วก็ทำภาระงานข้างหน้าทั้ง ห้า ข้อ แล้วก็แบบฝึก สิบ ข้อนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
มาตราสะกดเก้าแม่แต่ช้าแต่เรียงตามมาตรา แม่ก็กากกกงกดก้นกบกลมเกยเกยวแม่ก็กาตะละลาลาลาแม่กกตะละลอกตอกแตกแม่กงตะละมงแท่งมงแม่กดละกระโดดโดดโดดแม่กดละเดิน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 แม่กบอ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 บแม่กลมตะละบุมบุมบุมแม่เกยละละบายบายบายแม่เกยว้าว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 แม่ก็กากกกงกดก้นกบกลมเกยเกยวมาตราสะกดเก้าแม่แต่ช้าแต่ตะละลาลาลา มาตราสะกดเก้าแม่แต่ช้าแต่เรียงตามมาตรา แม่ก็กากกกงกดก้นกบกลมเกยเกย แม่ก็กาตะละลาลาลาแม่กกตะละลอกตอกแตกแม่กงตะละมงเท่งมงแม่กดละกระโดดโดดโดดแม่ก้นละเดิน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 แม่กบอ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 บ แม่กลมตะละบุมบุมบุมแม่เกยละละบายบายบายแม่เกย ว้าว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  แม่ก็กากกกงกดก้นกบกลมเกยเกยมาตราสะกดเก้าแม่แต่ช้าแต่ตาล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 า